สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับนาฬิกา Casio G-SHOCK รุ่น GX-56 สีใหม่ล่าสุดซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับนี่เลยนาฬิกาที่ผมได้พูดถึงในวันนี้เจ้า GX-56MF นั่นเองนะครับตอนที่ผมเห็นเขาครั้งแรกนะผมชอบเอาจริงๆผมชอบผมชอบสีสันต่างๆที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีเหลืองหรือแม้กระทั่งขอบสีเขียวส่วนนี้นะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนของหน้าปัดด้านในที่เป็นสีเขียวแบบนี้ผมว่ามันสวยมันสวยกว่านาฬิกา Casio G-SHOCK รุ่นธรรมดาทั่วไปครับเพื่อนๆนึกภาพรุ่น GX-56BB GX-56BB เนี่ยมันจะเป็นสีดำล้วนซึ่งมันดูทะมึนดูเท่แหละแต่ว่าด้วยความที่สีเนี่ยมันออกมานานแล้วนะครับในความคิดเห็นของผมคือมันดูซ้ำซากจำเจไปหน่อยแต่ว่าพอมันออกสีใหม่ผมรู้สึกเลยนะผมชอบมากมันมีสีสันที่มีความสดใสแล้วก็แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มันเหมือนกับโมเดลอีกโมเดลนึงอีกซีรีส์หนึ่งอ่ะชื่อเอ่อโมเดลเอ่อ Neo Tokyo สีมันจะคล้ายๆกันเลยมันมีความสีดำด้วยแล้วก็มีความที่เป็นสีสันที่ดูสดใสด้วยมันทำให้นาฬิกามันมีเอกลักษณ์ที่สวยงามนั่นเองนะครับอ๋อเกือบลืมให้ดูรหัสรุ่นไปละมาดูรหัสรุ่นกันนาฬิการุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อรหัสรุ่นคือนาฬิกา Casio G-SHOCK GX-56MF-1DR รหัสโมดูลเครื่องนะครับเดี๋ยวนะมันบังอยู่เดี๋ยวนะฮะนี่อ่ะรหัสโมดูลเครื่องคือ สามห้าสี่ห้า นั่นเองนะครับรุ่นนี้ใช้โมเดล GX-56 เป็นโมเดลพื้นฐานส่วน เอ็ม เอฟ เนี่ยย่อมาจากคำว่า Multi Fluorescent นะครับขีดหนึ่งคือสีดำก็จะได้เป็นสีดำที่มีหน้าปัดที่มีหลากหลายสีสันนั่นเองนี่คือในส่วนของสีสันของเขานะครับจริงๆอ่ะโมเดล GX-56 หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักกับโมเดลนี้นะโมเดล GX-56 นะครับจัดเป็นโมเดลที่มีหน้าปัดดิจิตอลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของนาฬิกา G-SHOCK สำหรับเมื่อก่อนอันนี้ต้องบอกว่าสำหรับเมื่อก่อนนะเพราะว่านาฬิกาโมเดล GX-56 เนี่ยตอนที่เข้ามาแรกๆเนี่ยนะครับเขาจะได้รับฉายาว่าเจ้ายักษ์เพราะขนาดของเขาเนี่ยจะเป็นขนาดที่ oversize มากๆนะครับลองพูดถึงขนาดแล้วกันถ้าขนาดเนี่ยนะครับวัดจากทางซ้ายไปทางขวาเนี่ยมันจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามจุดแปด มิลเลยทีเดียวนะครับโอ้โทษทีครับ ห้าสิบสามจุดหก มิลเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีขนาดใหญ่มากแล้วเพื่อนๆดูความลึกของกรอบนะรุ่นนี้จะเป็นนาฬิกาที่มีความลึกของกรอบค่อนข้างหนาเลยทีเดียวความลึกของกรอบของเขานะครับจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า มิลซึ่งถือว่าหนามากใหญ่มากเพื่อนๆดูปุ่มเห็นไหมใหญ่มากๆเลยเมื่อเทียบกับนิ้วของผมเห็นไหมครับแล้วรุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็ความหนามีขนาดที่ค่อนข้างหนานะครับแต่น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปด กรัมเท่านั้นเองนะครับแล้ว GX-56 เนี่ยทำไมต้องใหญ่แล้วก็หนาอันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าความเป็นมาเป็นอย่างนี้ครับโมเดลนาฬิการุ่นนี้มันถูกออกแบบให้สามารถที่จะรองรับแรงกระแทกทนทานต่อแรงกระแทกนะครับได้ในทุกๆมิติของนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นมิติด้านหน้ามิติด้านหลังหรือมิติด้านข้างนั่นเองขอยกตัวอย่างให้ดูนะครับด้านหน้า เพื่อนๆสังเกตนะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีขอบสันที่มีขนาดใหญ่มาก มันป้องกันการตกกระแทกจากด้านหน้า และด้านหลังครับเมื่อเราใช้นาฬิกา GX-56 นะครับ ตกลงกับพื้นเนี่ยมันจะตกในแนวนี้นะครับสายเนี่ยจะมีหน้าที่กางป้องกันในส่วนของฝาหลังเห็นไหมฝาหลังมันจะลอยขึ้นจากพื้นนี่คือมิติด้านหน้าและมิติด้านหลังและต่อมาครับด้านข้าง GX-56 เนี่ยนะครับมันจะมีการออกแบบด้านข้างเนี่ยให้มีขอบสันที่มีขนาดใหญ่มาก เพื่อป้องกันแรงกระแทกจากด้านข้าง นี่คือการออกแบบรูปลักษณ์จากภายนอกนะครับ แต่มันก็มีหลักการเช่นกัน เอาละวันนี้ขอให้ความรู้เรื่องหลักการแล้วกันนะครับ รุ่นนี้มาด้วยกันทั้งหมดผมสรุปมาแล้วมาด้วยกันทั้งหมด สาม หลักการ หลักการแรกนะครับมีชื่อว่า Double Layer Urethane คือรุ่นนี้นะครับมีการใช้ยูริเทนทั้งด้านในและก็ด้านนอก ด้านนอกเนี่ยนะครับจะใช้ยูริเทนแบบแข็งเพื่อดูดซับแรงกระแทกหรือป้องกันแรงกระแทกนะครับ ด้านในนาฬิกาเนี่ยจะมีการใช้ยูริเทนแบบนิ่มเพื่อป้องกันแรงกระแทกเนี่ยเข้าไปถึงตัวเรือนนาฬิกา อันนี้คือหลักการข้อที่หนึ่ง ส่วนหลักการข้อที่สองนะครับรุ่นนี้จะมีการใช้ inner protection ในบริเวณ สิบสอง นาฬิกา สาม นาฬิกา หก นาฬิกา แล้วก็ เก้า นาฬิกา จะมีการฝังเม็ดอัลฟาเจลเอาไว้นะครับ ไอเม็ดตรงเนี้ยจะมีหน้าที่ในการป้องกันแรงกระแทกอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้แรงกระแทกเนี่ยส่งถึงตัวของโมดูลเครื่องได้ทำอันตรายต่อโมดูลเครื่องได้ นี่คือหลักการป้องกันของเขานะครับ และหลักการข้อที่สามข้อสุดท้ายคือ ถ้าเพื่อนๆดูที่ปุ่มและฝาหลัง ปุ่มและฝาหลังนี่นะครับจะมีการออกแบบให้มีขนาดใหญ่เพื่อป้องกันฝุ่นและโคลนได้ด้วยนะครับ นี่คือเห็นไหมปุ่มเขาจะมีขนาดใหญ่มากเลยแล้วฝาหลังครับ ก็จะเป็นฝาหลังในสไตล์แบบนี้คือสามารถป้องกันในเรื่องของฝุ่นและโคลนได้ ดังนั้นนาฬิกา GX-56 จึงถือเป็นนาฬิกาที่มีขนาดใหญ่และสามารถทนทานต่อแรงกระแทกทนทานต่อฝุ่นและโคลนได้ และเป็นอีกโมเดลหนึ่งที่จัดว่าเป็นโมเดลยอดนิยมของนาฬิกา GX-56 เลย นี่คือเอ่อข้อเอ่อข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ นี่คือหลักการทั้งหมดของนาฬิการุ่น GX-56 แต่ รุ่นนี้นะครับก็มีข้อด้อยเช่นกันในเรื่องของการออกแบบ รุ่นนี้นะครับ GX-56 เนี่ย จะมีคนเจอปัญหาเรื่องฝ้าบ้าง ขอย้ำเรื่องฝ้าคือมันจะเกิดเม็ดน้ำหรือฝ้าบนหน้าปัดนะครับ แต่ถามผมว่าเจอเยอะไหมหลังๆเจอน้อยลงครับ ผมให้สิบเรือนอาจจะเจอสักหนึ่งเรือนหรือไม่เจอเลย อารมณ์แบบนั้นความรู้สึกแบบนั้นนะครับ แต่ก็ให้ระวังไว้ก่อน ถ้าเกิดเจอปัญหาเรื่องฝ้าให้ส่งไปที่ศูนย์เลยครับ เดี๋ยวศูนย์ก็จะแก้ไขปัญหาให้นะครับ คราวนี้มาดูจุดเด่นของโมเดล GX-56 อีกข้อหนึ่งที่ผมชอบ คือโมเดลนี้เขาจะใช้ระบบ Tough Solar หรือระบบพลังงานแสงบนหน้าปัดนาฬิกา มันสามารถที่จะรวบรวมพลังงานแสงรอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์หรือแสงไฟนะครับเข้าสู่ตัวเก็บประจุชาร์จพลังงานเข้าสู่ตัวเก็บประจุของนาฬิกาได้นะครับทำให้นาฬิการุ่นนี้ใช้งานไปยาวๆเลยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ปีเลยทีเดียวนะครับโอเคนี่คือหลักการทั้งหมดของโมเดล GX-56 คราวนี้มาพูดหลักการไปแล้วนะครับเรามาดูความสวยงามกันเลยดีกว่าแหมเพลินเพลินเอาละมาดูความสวยงามกันนิดหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูแบบใกล้ๆนะครับเอาละโอ้เดี๋ยวได้ก่อนซูมใส่ให้ชมเลยดีกว่าว่าตอนที่ใส่บนข้อมือมันเป็นยังไงอ่าอยากให้ดูจริงๆนะครับแล้วรุ่นนี้มันใส่ได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่าไอ้ตัวที่กลัดเนี่ยเพื่อนๆสังเกตไหมมันจะเป็นที่กลัดแบบค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับขออนุญาตใส่ดูเลยไหนๆก็แบบซูมเอาอยู่แล้วนะอ่านี่เพื่อนๆดูนะขนาดข้อมือของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรแต่คือมันขนาดกลางๆแหละแต่พอผมใส่นาฬิการุ่นนี้ถามว่าเข้ากันไหมมันก็เข้าผมชอบนะนาฬิกา G-SHOCK ที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ผมว่ามันแบบเหมาะกับความเป็นนาฬิกา G-SHOCK อ่ะจริงๆคือตั้งแต่ยุค เก้าสิบ แล้วนาฬิกา G-SHOCK เนี่ยจะเป็นนาฬิกาที่มีขนาดที่ใหญ่มากนะครับแล้วเพื่อนๆดูด้านข้างเห็นไหมมันใหญ่มากๆเลยอะนะครับมันทั้งใหญ่ทั้งหนาแล้วเพื่อนๆดูผมสะบัดข้อมือดูนะ มันติดข้อมือเลยแหละมันแทบจะไม่หลุดเลยเพราะว่ามันมีสายด้านข้างที่ถูกออกแบบมาให้ ติดกับข้อมือของเราได้ดีเลยเห็นไหมนี่ครับนี่ไม่เลื่อนหลุดง่ายนี่แหละสิ่งที่ผมชอบกับโมเดล GX-56 ผมเองก็มีนาฬิกา GX-56 หนึ่งเรือนเหมือนกันนะครับในคอลเลกชัน อ่านี่นี่นี่ ให้ดูอีกรอบหนึ่งสวยเนาะ อ่าใครชอบนะจัดเลยครับโมเดล จี เอ็กซ์ ห้าสิบหก สวยมากนะครับโอเคขออนุญาตถอดได้ดูคราวนี้มาซูมความสวยงามกันจะให้ดูความสวยงามด้านในละเอาละมาดูกันผมขอปรับโฟกัสนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เห็นชัดเจนนะครับอ่าเอาละนี่นี่นี่ซูมแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆดูสิการออกแบบสีสันอะไรต่างๆเนี่ยผมชอบนะผมว่ามันสวยเลยแหละนะครับสีชมพูตรงนี้นะครับมันจะดูโดดเด่นขึ้นมาบนหน้าปัดซึ่งมันอยู่ตรงกลางพอดีเลยกับคำว่า Shock Absorb ก็คือ Shock Absorber คือระบบรองรับแรงกระแทกนั่นเองนะครับและในส่วนของตัวอักษรสีเหลืองเนี่ยจะอยู่ที่เอ่อ อะไรรายละเอียดสำคัญของนาฬิกาไม่ว่าเป็น Tough Solar ตรงนี้หรือแม้กระทั่ง alarm หรือ chronograph เอ่อ chrono ตรงนี้นะครับการตั้งปลุกการจับเวลานะครับแล้วเพื่อดูด้านในตรงนี้ด้วย แอล เอ็ม เอช นาฬิการุ่นนี้นะครับมันมีการบอกระดับพลังงานในการชาร์จพลังงานของนาฬิการุ่นนี้ด้วยนะครับตอนนี้ขีดมันวิ่งไปที่ H คือชาร์จพลังงานได้เต็มแล้วนะครับรุ่นนี้สามารถชาร์จพลังงานกับแสงได้กับดวงอาทิตย์ก็ได้นะครับแล้วก็ขอบด้านข้างส่วนนี้ขอบด้านข้างส่วนนี้ผมก็ชอบนะไอ้สีเขียวๆเนี่ย คือมันทำให้นาฬิการุ่นนี้นะครับมันได้ทั้งความสดใสแล้วก็ความทันสมัยนี่นี่คือสิ่งที่ผมชอบนะครับและจุดหนึ่งที่อยากให้ดูคือตัวเลขด้านในตัวเลขด้านในตรงนี้นะครับมันจะเป็นสีเขียวทั้งหมดเลย ด้านในตัวตัวของดิจิตอลตรงนี้นะมันจะเป็นสีเขียวแต่พื้นหลังเนี่ยมันจะเป็นสีดำเพราะว่ารุ่นนี้ใช้หน้าจอแบบ Dark แอล ซี ดี นั่นเองนะครับโอเคให้ดูด้านในไปแล้วนะคราวนี้ผมขอกดปุ่มไฟดูดีกว่าไฟมันจะเป็นอย่างนี้กดปุ่มขวาบน ครับไฟมันจะเป็นแบบสีขาวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตตอนนี้มันมีคำว่า แอล ที อยู่ผมขออนุญาตปิดก่อนนะ แอล ที คือระบบพลิกข้อมือไฟติดนะครับเดี๋ยวขอเปิดและปิดให้ดูถ้ากดขวาบนค้างไว้มันจะเป็นการปิดพอดีผมเปิดค้างไว้ไง แบบนี้ แอล ที กดประมาณห้าวินาที แอล ที มันจะหายไปแต่ถ้าเรากด แอล ที เอ่อกดขวาบนตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ห้าวิ มันจะกดคำว่า แอล ที ขึ้นมาคือการเปิดระบบพลิกข้อมือไฟติดแล้วเพื่อนๆดูนะครับไอ้โมเดล จี เอ็กซ์ ห้าสิบหก เนี่ยถ้าเราอยู่ในที่สว่างๆแบบนี้ มันจะพลิกข้อมือไฟไม่ติดเพราะว่ามันจะมีระบบประหยัดพลังงานแล้วก็หน้าปัดของเขาเนี่ยยังรับพลังงานแสงอยู่แต่ถ้าเราปิดไฟครับมันจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมมันจะพลิกข้อมือไฟติดแล้วก็มีไฟขึ้นมานะครับนี่คือหลักการของเขาแล้วก็รุ่นนี้นะครับสามารถสว่างได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า วินาทีจนถึง สาม วินาทีนี่คือไฟของเขานะครับบอกเลยว่าสวยมากคราวนี้ต่อมานะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูฟังก์ชันภายในของนาฬิกากันบ้างดีกว่ากดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งครับ จะเข้าสู่ World Time นาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถดูเวลาโลกได้มากถึง สี่สิบแปด เมืองทั่วโลก ต่อมา alarm ครับนาฬิการุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้มากถึง สี่ ครั้งแล้วก็มีตั้งเตือนรายชั่วโมงแล้วก็การตั้งปลุกซ้ำๆผมทำให้ดูนะครับถ้าเป็น เอส ไอ จี แบบนี้คือการตั้งปลุกรายชั่วโมงนะครับแต่ถ้ากดปุ่มขวาล่างตรงนี้หนึ่งครั้งก็จะเข้าสู่การตั้งปลุกครั้งที่หนึ่งครับการตั้งปลุกที่สองการตั้งปลุกที่สามการตั้งปลุกครั้งที่สี่แล้วก็ snooze ครับคือการตั้งปลุกซ้ำๆนั่นเองนะครับสามารถตั้งปลุกซ้ำๆได้แล้วก็คราวนี้กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งครับมันจะเข้าสู่การจับเวลาจับเวลาให้ดูเลยนี่ฮะจับเวลา เห็นไหมพอหน้าจอใหญ่เนี่ยการดูเวลาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดูเวลาได้ง่ายนะครับกดปุ่มขวาล่างเพื่อหยุด อ่ะผมขอ reset นิดนึง อ่านี่คือเริ่มต้นนะครับ แล้วก็หยุดแล้วก็ reset ปุ่มซ้ายบนนะครับอ่าใช้งานง่ายมาก ต่อมาครับ timer การนับเวลาถอยหลังรุ่นนี้สามารถนับเวลาถอยหลังได้นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันน่ะมันจะไม่ค่อยโดดเด่นแต่สิ่งที่โดดเด่นจริงๆของโมเดล GX ห้าสิบหก คือขนาดที่มันใหญ่โตแล้วสามารถที่จะรองรับแรงกระแทกได้ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่เป็นแบบนาฬิกา G-SHOCK อย่างแท้จริงอารมณ์แบบนั้นนะครับโอเคเพื่อนๆครับคราวนี้เรามาดูราคากันบ้างดีกว่าสำหรับนาฬิกาซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ GX ห้าสิบหก MF รุ่นนี้นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ หกพันหกร้อย บาท แต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะครับมันจะอยู่ใน rate ประมาณ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท จนถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท rate ราคามันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับซึ่งขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละร้านเพื่อนๆลองเลือกดูนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละนะครับโอเค วันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับและเจอกันที่ต่อไปครับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ